ครับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆครับผมจะมาบอกวิธีการทำ buff นะครับเพื่อนๆครับ buff จากอะไรครับเพื่อนๆครับ buff จากนะครับดาบโล่เมเปิลนะครับตอนนี้ดาบโล่เมเปิลนะครับมันมันจะเป็นนะครับ buff ตัวเดียวกับดาบสั้นกระดูกเลยนะครับก่อนหน้านี้นะครับแต่ดาบดาบเมื่อนะดาบดาบและโล่เมเปิลนะครับมันดีกว่านะครับไอ้ดาบตัวนี้ยังไงนะครับมาลองดูกันครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมฝากร้านเติมเกมมาจะติกเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมเติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund นะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปผมเลยนะครับเพื่อนๆนะหรือไม่นะครับก็ส่งข้อความก็ได้นะครับที่หน้าเฟซนะครับหรือสแกนบาร์โค้ดได้ที่หน้าจอเลยเพื่อนนะสะดวกรวดเร็วนะครับติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเติมเกมไหนนะครับเออสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านเติมเกมมาจาติกนะครับเพื่อนๆนะ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PINK ARKAZA นะครับถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องของผมนะเพื่อนๆสามารถสนับสนุนได้ที่ใต้คลิปเลยเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกนะครับตรงนี้นะครับหรือว่าผ่านระบบนะครับทิปมีก็ได้นะครับหรือสายตรงโดยประสงค์ออกนามหรือข้างใต้แชทตรงรูปตัว เอส ตอนที่ผมขึ้นไลฟ์สดก็ได้นะครับไม่ว่าช่องทางไหนก็แล้วแต่มาถึงผมแน่นอนช่องทางนะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผม อย่างแรกเลยต้องลองเอา buff ตัวนี้ออกนะครับถึงจะเห็นนะครับต้องเอา buff ตรงนี้ออกก่อนนะครับถ้าเกิดว่าในกรณี buff ตรงนี้นะครับเพื่อนๆมันจะได้ทั้งหมดประมาณ สิบสอง buff ที่คุณจะมองเห็นนะครับแต่ถามว่า buff อื่นนะเพื่อนๆมันติดไหมติดนะครับแต่ว่ามันไม่ขึ้นโชว์ตรงนี้ อย่างแรกเลยนะครับมาลองดูก่อนครับ buff ตัวนี้นะมันได้อะไรนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับมันได้ความเสียหายโจมตีปกตินะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ความเสียหายนะครับปกติ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณมาเปลี่ยนมันเป็น buff ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเอา buff ตัวนี้ออกก่อนนะครับเพื่อนๆครับสำหรับ buff ตัวนี้นะครับเพื่อนมันจะได้ทั้งสอง buff เลยนะครับ เพิ่ม buff เพื่อนๆครับ มันได้นะครับความเสียหายโจมตีเพิ่มเติมแล้วปกติ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วที่นะครับแปลกกว่าเดิมก็คือตัวนี้ครับนี่ครับ ความเสียหายทั้งหมดบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้คืออะไรครับเพื่อนๆครับปกติแล้วมันต้องหกสิบนะครับไม่ใช่ยี่สิบนะครับเดี๋ยวก่อนใส่ไปใหม่ครับ โหเข้าไปนะครับเพื่อนๆครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับความเสียหายทั้งหมดนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆครับไม่ได้มาจากตรงไหนครับเหตุที่เราได้มานะครับเพื่อนๆครับก่อนหน้านี้ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงได้มาเพิ่งมารู้ตอนหลังนะครับคือมันได้มาจาก combo มรณะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่จะทำ buff ตัวนี้ให้คุณนะครับไปหาดาบโล่เมเปิลนะครับแล้วคุณนะครับจะต้องมารีนะครับเป็น combo มรณะคู่นะครับคุณถึงจะได้ buff นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับชิโนบินะครับแต่อาชีพอื่นนะครับคุณก็ทำได้เช่นกันนะครับแต่ว่านะครับอาจจะต้องไปพลิกแพลงสักหน่อยนึงนะครับให้คุณไปหานะ combo มรณะตัวนี้มาเท่ากับว่านะครับดาบสั้นกระดูกตัวนี้นะครับเพื่อนะสามารถนะครับขายทิ้งไปได้เลยเอาทิ้งไปได้เลยใช้ดาบตัวนี้แทนนะครับเพราะเวลาที่คุณ buff นะครับคุณจะได้พร้อมกันสอง buff เลยนะครับทั้งความเสียหายโจมตีทั้งหมดนะครับแล้วก็ความเสียหายโจมตีก็จะภาพเพิ่มเติมแล้วก็ปกติด้วยนะครับคือหนึ่งอันนะครับในสอง buff เลยแล้วกรณีก่อนหน้านี้เพื่อนจำได้ไหมครับที่ผมทำแหวนมาเอ้ยทำสร้อยมานะครับผิดนะครับเป็น combo มรณะนะครับเพื่อนครับผมก็เลยนะครับฟุกไปนะครับยังมีนะครับฟาร์มโชคดีในฟาร์มโชคร้ายครับ <laughs> มันเหมือนโชคชะตาจริงๆนะครับเพราะว่าผมทำนะครับ combo มรณะมาผิดเนี่ย แล้วเพื่อนๆครับ off นะครับมันได้ดัน off มาดีอีกเพื่อนๆครับ off ตรงนี้มันได้ดันมาดีครับผมก็เลยใช้มายาวๆแล้วหลังจากนั้นนะผมได้นะครับดาบเมเปิลมาตัวนี้ครับเพื่อนๆครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้ค่า combo มรณะตัวนี้ครับเพื่อนๆครับพอเรามา combo กันก่อนหน้านี้มันมีแค่สองอันเพื่อนๆครับแล้วมันได้มาจากตรงไหนครับตอนหน้านี้ผมนึกว่ามัน bug แต่จริงแล้วมันไม่ได้ bug ครับมันได้มาจาก combo มรณะครับแล้วตอนนี้ผมได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนเราฟังไม่ผิดนะครับความเสียหายโจมตีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่านะครับผมมี combo มรณะครบสามอันนะครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นเพื่อน buff ตรงนี้นะครับ สามารถนะครับมานำ buff ให้กับตัวละครเรานะครับความโจมตีทั้งหมดนะครับความเสียหายทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนนะเยอะมากนะครับ <laughs> โคตรเยอะเลยนะครับเพื่อนครับ ดูครับเท่าไหร่ครับเพื่อนครับเห็นไหมครับความเสียหายทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไปหามาใช้กันได้นะครับ damage จากปกติแล้วนะครับเพื่อนผมตีอยู่ราวๆนะครับร้อยกว่าล้านเมื่อตอนนี้ damage ผมทะลุนะครับไปสองร้อยกว่าล้านแล้วแต่เมื่อ damage ผมไม่คงที่เพราะอะไรนะครับตอนนี้ผม off ดาบตัวนี้ก็อยู่นะครับแล้วมันได้ความเสียหายปกติบ้างกายภาพบ้างอะไรบ้างสลับกันอยู่ตรงนี้ครับ damage ผมเลยไม่คงที่นะครับเดี๋ยวผมจะลองมา test ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ระหว่างนะครับใช้ดาบนะครับเออ buff ตัวนี้นะครับกับไม่ใช้ buff เพื่อมาแตกต่างกันยังไงนะครับ ในกรณีเราไม่ใช้ buff นะเมื่อเรียกตัวละครออกมาปกตินะครับเรียกตัวละครออกมาปกตินะครับ เดี๋ยวดูนะครับเพื่อนๆครับ off ถูกหรือยังครับ อ่าถูกแล้วนะครับ อันนี้เรียกปกตินะครับไม่ buff นะครับ แล้วดาบนะครับเพื่อนๆผมแนะนำนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ใครนะครับไม่เคยลองใส่ไม่ยั้งนะครับเพื่อนๆแรงมากนะครับใส่ off ใส่ไม่ยั้งนะครับในบรรดา off ทั้งหมดเลยที่ผมทำมาแล้วลองมาทดลองด้วยตัวเองนะครับใส่ไม่ยั้งนะครับทำ damage ได้แรงที่สุดนะครับสำหรับผมนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากได้ฟาร์มแรงนะครับไปลองทำมาหาใส่กันดูนะครับเพื่อนๆแรงมากนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับ นี่คือแบบปกตินะครับอันนี้ปกตินะครับแบบว่าไม่ได้กด buff ให้ตัวละครเด็กมาเลยนะครับ แบบ damage ปกตินะครับ เห็นไหมครับมาแล้วหกสิบกว่าล้านนะครับหกสิบกว่าล้านเราลืม buff อะไรไปไหมไม่มีนะครับไม่ได้ลืม buff อะไรไปนะครับเต็มสูตรแล้วนะครับ มารีดให้สุดครับรีดให้สุดนะครับ รีด damage ให้สุดครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ ได้ประมาณหกสิบแปดล้านนะครับเดี๋ยวรออีกรอบนึงครับลองอีกรอบนึงนะครับ อ่าเจ็ดสิบห้าล้าน damage เพื่อน test นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ damage test เนี่ยเพื่อนไม่เคยตรงกันสักรอบหรอกครับ <laughs> ไม่เคยตรงกันสักรอบครับ อ่าประมาณเจ็ดสิบกว่าล้านนะครับอ่ะมาลองทีนี้ลอง buff กันครับอ่ะทีนี้มาลอง buff กันนะครับมารอบนี้ลอง buff นะครับ buff ตัวนี้เสร็จนะครับเพื่อนๆครับเราก็ใส่ใส่นะครับเรียกตัวตัวละครมาปกติเลยแค่คุณมากด buff เท่านี้เท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับนะครับไม่ได้มีอะไรเลยนะครับกด buff ตัวนี้ครับแล้วก็เรียกตัวละครออกมาครับแต่ต้องเรียกให้เร็วหน่อยนะครับเพราะว่าไอ้ buff ตัวนี้ครับเพื่อนๆมันหายไปเร็วมากนะครับมันหายไปเร็วมากนะ เพราะฉะนั้นต้องเรียกให้เร็วนะครับ เพื่อนนะตัวนี้ bug เฮ้ยตัวนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับยังใช้ไม่ได้นะครับ เมื่อเรากดดูก่อนนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนมันขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าถอดออกก่อนนะครับอ่าถอดใส่ใหม่ก่อนนะครับ มันยังบั๊กอยู่นะครับ ของเรามันต้องหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเพื่อนมันขึ้นมาสี่สิบได้ไงวะ เดี๋ยวก่อนครับ ผิดพลาดตรงไหนวะเพื่อนมันจะขึ้นมาสี่สิบไม่ได้นะมันต้องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเพื่อนมันต้องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะ ไม่ใช่สี่สิบนะครับ อ่าเดี๋ยวขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับใช้ได้แล้วนะครับเนี่ยครับ ต้องไปหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ นะครับเพื่อนๆร้อยร้อยยี่สิบนะครับเพื่อนมันขึ้นมาสี่สิบอีกแล้ววะ อ่าร้อยยี่สิบแล้วนะครับเรียกตัวละครออกมาครับ อ่าบัฟรอบแรกเมื่อเราดูดูก่อนนะครับว่าขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ นะครับร้อยยี่สิบนะครับกดเรียกมาได้ครับทันปะวะมันทันปะวะ <laughs> เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ อ่านะครับ ช่วยได้เยอะนะครับตรงนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ แล้วมันอยู่ถาวรด้วยนะครับในกรณีเรียกตัวเด็กนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับอยู่ถาวรเหมือนเดิมเลยแค่คุณเรียกตัวเด็กให้ไวหน่อยนะครับเพราะว่าไอตัว F เนี่ยมันมาแป๊บเดียวประมาณวิหนึ่งนะครับประมาณวิหนึ่งมันก็หายไปแล้วนะครับเห็นไหมครับเนี่ยนะครับมันมานะแป๊บเดียวมันหายไปเลยนะครับเดี๋ยวสี่สิบเดี๋ยวยี่สิบนะครับเห็นไหมครับ อ่าร้อยยี่สิบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก่อนกดนะครับเพื่อนๆก่อนกดมันต้องสองทีนะครับมันต้องสองทีนะครับมันต้องสองทีนะครับถึงจะขึ้นร้อยยี่สิบนะครับในกรณีคุณสลับอาวุธมานะครับนะครับพอสลับอาวุธมาเพื่อนกดทีนึงนะครับมันจะขึ้นนะครับเป็นสี่สิบนะครับคุณต้องรอนะครับเป็นร้อยยี่สิบนะครับปั๊บอีกทีนึงครับ นะครับเป็นร้อยยี่สิบแล้วนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับบัฟทีแรกเนี่ยยังใช้ไม่ได้นะครับมันได้แค่สี่สิบนะครับเรารอร้อยยี่สิบนะครับ อ่าทีที่สองนะครับมันเป็นร้อยยี่สิบแล้วนะครับนะครับเห็นไหมครับ อ่าเรียกออกมาครับ เราต้องร้อยยี่สิบนะครับทีแรกใช้ไม่ได้บัฟทิ้งไปก่อนทีนึงครับ เอาเป็นร้อยยี่สิบนะครับทีสองเนี่ยใช้ได้แล้วนะครับร้อยยี่สิบแล้วนะครับ ไปครับไปลองกันครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เพื่อนเราสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับเมื่อต้องกดสองทีนะครับก่อนหน้านี้เมื่อครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันได้สี่สิบเพราะว่าไม่ได้กดดูทุกรอบนะครับเออเราไม่ได้กดดูทุกรอบนะ เมื่อขึ้นมาเท่าไหร่ครับ <laughs> เมื่อสองร้อยกว่าล้านเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนเอา buff ตรงนี้สองทีครับเป็นร้อยยี่สิบนะ ต้องกด buff ตรงนี้สองสองรอบนะครับพอเรียกตัวละครตัวนี้ออกมานะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับ พอเรียกตัวละครตัวนี้ออกมาปั๊บเพื่อนเรียกตัวนี้นะครับ รอมดีเลยอีกรอบหนึ่งตอนนี้เราได้สี่สิบอยู่นะครับตอนนี้มันรอบนี้จะได้ร้อยยี่สิบนะครับ แต่ตัวปลอมเรามันจะหายก่อนนะครับตัวปลอมเรามันจะหายไปก่อนครับมันก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ทีนี้นะครับเรียกเอาสายฟ้าด้วยนะเอาสายฟ้ามาด้วยนะครับ เห็นครับมันจะมีสายฟ้ามาแล้วเรียกตัวปลอมนะครับแล้วทีที่สามนะครับมากด buff ตัวนี้อีกทีนึงครับ โผล่เข้าไปครับดูนี่มันจะดีขึ้นมาเยอะไหมครับ โผล่เข้าไปครับต้องกดตีด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนเด้งขึ้นมาสองร้อยกว่าล้านเลยนะครับเห็นไหมครับเยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเป็นร้อยล้านเลยนะครับเพราะฉะนั้น buff ตรงนี้นะครับให้คุณนะครับไปหานะครับดาบโล่เมเปิลมานะครับแล้วทำเป็น orb คู่นะครับ เนี่ยครับทำเป็น orb combo มรณะคู่นะครับแต่ในตัวนี้ปกติแล้วถ้าเกิดว่าชิโนบินะครับไม่จำเป็นต้องมี combo มรณะในของพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่านะครับไอ้พวกนี้ครับมันจะควรจะเป็นนะครับพวกพันธะหรือว่าอะไรที่เราผสมนะครับไอ้ตัวนี้ผมทำผิดมานะครับซึ่งปกติผมจะได้นะครับแค่หกสิบเท่านั้นแหละเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องเอาออกครับเดี๋ยวต้องเอาออกนะครับแต่ตัวนี้ครับเราทำผิดมาฟุกนะครับมันก็เลยติดมาด้วยนะครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลนะครับ buff วันนี้นะมัน buff เทพนะครับขึ้นมาอีกเป็นร้อยล้านเลยนะครับ ถ้าข้อมูลตรงนี้นะครับทำประหยัดเอ่อทำประโยชน์ให้เพื่อนๆนะครับได้ไม่มากก็น้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับอยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับไปดูผมขึ้นไลฟ์สดได้ตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้านะครับก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆนะยาวๆเลยนะครับถ้ามีอะไรให้ผมทำนะครับและถ้ามีข้อมูลอะไรดีๆนะครับก็จะมาทำคลิปบอกนะเพื่อนนะสำหรับคลิปนี้นะครับไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม